มีหลายคนนะคะถามว่าตะไคร้ที่ปลูกเนี่ยเป็นโรคบ้างไหม มีโรคบ้างไหม นี่เลยค่ะทุกคนมาให้ดูกันนะคะ ว่ามีหรือเปล่า มีเหมือนกันนะคะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้ เหมือนกับเพี้ย เพี้ยเขากินใบอะ เพี้ยเขาขาว นี่เลย ช่วงหน้าหนาวจะเป็นนะคะ ช่วงหน้าหนาวจะเป็นเยอะเลย เราก็มาให้ดูกันนะคะ ว่าตะไคร้เขาก็เป็นโรคเป็นเหมือนกันนะคะ แถวนี้ก็ปลูกไว้ หลายเดือนแล้วเหมือนกันนะคะ ประมาณสองเดือนได้มั้งคะ สองเดือน หน้าหนาวเขาจะเป็นนะคะ เพราะว่า ลมพัดแล้วก็อาจจะเป็นพวกเพี้ยนะคะ เพี้ย เราก็ปลูก ข้าวร่วมด้วยนะคะ เขาก็มากับลมนะคะ ตามมากับลมแล้วเขาก็มาเกาะเกาะกินน้ำเลี้ยง แถวใบตะไคร้ ถ้าเป็นแบบนี้เราต้องตัดใบออกนะคะ ตัดใบออกหรือว่าถ้าเป็นเยอะเกินนะคะ ถ้าเป็นไปถึงกกเลย อันนี้เราจะต้องขุดออกเลยนะคะ ขุดออกเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตัดใบทิ้งก่อน